ดีค่ะ วันนี้ก็พบกันอีกแล้วในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2567 นะคะ วันนี้ก็จะมีการแข่งขันของลีกเกาหลีใต้นะคะ ลีกเกาหลีใต้จะแข่งกันในเวลา 17 นาฬิกา โดยมีน้องโมเมเนาะโมเมธนัชชาสุขสด ทีมไฮพาร์ทพบกับคังโซวีนะคะ ทีม GS c a n t e c h นะคะ จะพบกันในเวลา 17 นาฬิกา วันนี้ก็ได้ไปออกกำลังกายมานะคะ ฉากหลังก็เลยเป็นภาพออกกำลังกายเนาะ สำหรับเมื่อวานนี้ไม่มีการแข่งขันนะคะ ก็เลยไม่ได้มาแจ้งให้ทราบนะคะ แล้วก็ไม่ได้ลงคลิปอะไรเลย แต่สำหรับวันนี้มีการแข่งขันนะ มีการแข่งขันในเวลา 17 นาฬิกา เพราะนั้นก็ท่านที่รอติดตามชม วอลเลย์บอลลีกเกาหลีใต้ ก็ได้รับชมนะคะวันนี้นะคะในเวลา 17 นาฬิกา แล้วก็ ช่วยกันเชียร์เนาะช่วยกันเชียร์ นักกีฬาสาวไทยของเรานะคะ น้องโมเมธนชาสุขสดนะคะ พบกันเย็นนี้ในเวลา 17 นาฬิกาสำหรับวันนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านค่ะ ดูวิวสวยๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ